สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ประสูติเมื่อวันที่ แปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์ที่สอง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชาสองพระองค์ คือ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เมื่อแรกประสูติทรงดำรงพระอิสริยยศหม่อมเจ้า มีพระนามว่าหม่อมเจ้าบุตรน้ำเพชรมหิดล ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ภายหลังพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนจิตรลดา ต่อมาได้สำเร็จการศึกษาศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหรียญทอง ภาควิชานฤมิตศิลป์ ด้านแฟชั่นและสิ่งทอ จากคณะศิลปกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และทรงได้รับรางวัลนิสิตดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายหลังพระองค์ได้ศึกษาต่อระดับปริญญาโท ณ วิทยาลัยสมาคมการออกแบบเสื้อผ้าปารีส จากประเทศฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังทรงได้รับการถวายปริญญาบัตรศิลปกรรมศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พระอัจฉริยภาพในด้านต่างๆ พระอัจฉริยภาพด้านแฟชั่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบแฟชั่นและเครื่องประดับ โดดเด่นเป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ โดยทรงออกแบบเสื้อผ้าภายใต้แบรนด์สิริวัณณวรี ซึ่งได้รับเสียงชื่นชมอย่างเนืองแน่นในวงการแฟชั่นโลก ทั้งยังมีแบรนด์ต่างๆ อย่าง สิริวัณวรีเมซอง ซึ่งเป็นแบรนด์ของตกแต่งบ้าน นอกจากนี้ พระองค์ยังทรงเล็งเห็นความสำคัญของผ้าไทย ทรงอนุรักษ์และต่อยอดผ้าไทยอย่างจริงจัง ทั้งยังทรงออกแบบผ้าพระราชทานชื่อ ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งพระราชทานให้กับชุมชนทอผ้าทั่วประเทศ ด้วยความสนพระทัยด้านแฟชั่น พระองค์ทรงได้รับเสียงชื่นชมจากสื่อต่างชาติ จนได้รับการขนานนามว่าทรงเป็นเจ้าหญิงแฟชั่น และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทรงได้รับการถวายรางวัลศิลปาธร ในสาขาศิลปะการออกแบบด้านแฟชั่นและเครื่องประดับจากกระทรวงวัฒนธรรม พระอัจฉริยภาพด้านกีฬา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวรี นารีรัตนราชกัญญา ทรงมีพระอัจฉริยภาพด้านกีฬาที่โดดเด่น โดยทรงโปรดกีฬาแบดมินตัน และการขี่ม้า ที่ทรงสนพระทัยตั้งแต่ทรงพระเยาว์ และทรงเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมอยู่บ่อยครั้ง ทั้งยังทรงเคยคว้าแชมป์ประเภทเดสเซจในรายการ Thailand Championship King Cup สองพันสิบสอง ภายหลังทรงได้รับการถวายรางวัล Best Achievement Award จากสมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยอีกด้วย พระอัจฉริยภาพด้านดุริยศิลป์ คีตศิลป์ ในด้านการดนตรี พระองค์ทรงมีความสนพระทัยในดนตรีไทยและดนตรีสากล โดยทรงประพันธ์บทเพลงพระนิพนธ์ เพื่อใช้ในการแสดงแฟชั่นโชว์และคอนเสิร์ต ทั้งยังทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ของมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra นอกจากนี้พระองค์ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจด้านการส่งเสริมพระพุทธศาสนา นับตั้งแต่การเสด็จพระดำเนินไปในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล เนื่องในวันสำคัญต่างๆ ไปจนถึงการเสด็จเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการถวายผ้าพระกฐิน